สวัสดีครับเมื่อนตาแก้วชวนพี่น้องมาทำความรู้จักกับหญ้า เป็นสมุนไพรครับหญ้าชนิดหนึ่งครับมีชื่อว่าหญ้ารีแพครับพี่น้อง หญ้าหญ้ารีแพนี่มันอยู่ในตระกูลต้นไผ่ครับพี่น้องเอ้ย หญ้ารีแพนี่สรรพคุณสำหรับอิหยังตีพี่น้องเอ้ย หญ้ารีแพหรือว่าหญ้าฮียุ่มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ซื้ออาจสิเป็นตาอยากหัวเนาะ เรื่องจริงนะครับพี่น้อง มีการวิจัยออกมาแล้วครับจาก โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลชั้นนำ พุ่นละโรงพยาบาลใหญ่ครับโรงพยาบาลมหิดล อภัยภูเบศรพุ่นละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นผมบอกขึ้นมาลอยๆเลยพี่น้องเอ้ยหญ้าฮียุ่มนี่ใช้เฉพาะที่ครับใส่ลมควันครับลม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 ก็ลมมองนั่นแหละครับที่ผู้หญิงน่ะนะครับฮียุ่มเนาะเข้าใจตัวเนาะลมมองเลย <laughs> สิลมปากก็บ่แม่นแล้วเนาะ <laughs> ใช่ลมพี่น้องเอ้ยใช่ลมลมลมควันน่ะนะลมใส่อันนั้นเฮาหั่นล่ะเวลา อยู่ไฟน่ะนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็อยู่ไฟเนาะระวังเด้อพี่น้องเอ้ยมันไหม้จวดขึ้นมาแล้วยากเด้พี่น้องบ่เป็นตาเลยเนาะ <laughs> หญ้ารีแพเนี่ยขยายพันธุ์โดยการ หมากครับยามเวลาผมไปกรีดยางนี่เนาะหมากมันติดกางเกงนะมันไปเกิดตามหม้องผมยางไปนะพี่น้องกับอีกอย่างหนึ่งก็ขยายพันธุ์โดยการ เอาไปปลูกครับเอาไปเหน็บไปเหน็บ ไปเหน็บให้มันเกิดนะครับพี่น้องเอ้ย เป็นสมุนไพรใกล้ตัวชนิดหนึ่งครับอย่างหนึ่งครับที่มองข้ามไปทั้งคนก็มันหญ้าหญ้าอีหยังนี่ว่าตินี่แหละเขาเอิ้นว่าหญ้ารีแพหรือหญ้าฮียุ่มครับพี่น้องขยายพันธุ์โดยการเม็ดมันติดกางเกงเฮาไปยามเฮากรีดยางนะพี่น้องครับเฮาเอาไปเหน็บ ขนาดเหน็บก็ภาษาอีสานเฮาบ้านเฮาเนาะภาษาเพิ่นก็ว่าเอาไปปลูกแบบเฮาปลูกทั่วๆไปนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าเฮามาต้ม ต้มแบบชงชานะพี่น้องเอ้ยมันนี่สิมีสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งเด้ครับบัดเกี่ยวกับเลือดกับลมให้เลือดลมไหลดีเด้บัดพี่น้องเอ้ย เฮาก็ยามอยู่ไฟเนาะยามอยู่ไฟก็เฮาก็ใส่ห่มนั่นล่ะต้มไปนำครับพี่น้องเลือดลมน้ำนมก็สิไหลดีตัวล่ะสิมีน้ำนมให้ลูกกินตัวนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย มีญาติผมครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่เพิ่นได้ยินข่าวว่าอยู่ในสวนผมมียาสมุนไพรฮียุ่มเพิ่นก็ โทรมาบอกผมว่าเก็บไปส่งให้เพิ่นแหน่ครับมื้อนี้ผมก็ทำการเก็บพี่น้องเอ้ยเก็บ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 ไปให้พี่น้อง บ่ได้คิดจักบาทละครับพี่น้องบ้านเดียวกัน <laughs> พี่น้อง บ้านเดียวกันพี่น้องทั้งผู้ละทั้งบ้านเก่าผมเลยครับ <laughs> มีบ้านใหม่บ้านเก่าที่ผมก็ดี <laughs> ผมก็สิส่งไปให้เพิ่นล่ะครับแต่ว่าคันพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ก็มาขอเอาโลดแนวก็ดีผมบ่ได้แพงดอกพี่น้องเอ้ยยาสมุนไพรเฮาก็แบ่งปันกินกันเนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็ปันกันล่ะผมบ่ได้นี่ผมเก็บไว้หลายหลายหลายกองไว้เพิ่นล่ะครับจักหน่อยผมก็ นี่ละครับเนาะพี่น้องเอ้ย เตรียมไปให้พี่น้องเพิ่นละผู้เพิ่นโทรมาบอกผมว่าให้ผมเก็บไปให้แหน่ เยอะแยะนะครับนี่ครับกองหนึ่งแหละครับนี่ผมเก็บไว้ดีครับนี่ เยอะแยะครับ คันพี่น้องอยากได้ก็มาเอาได้ครับแนวมันพันธุ์มันก็ดีช่วงนี้ช่วงเฮาเอาไปขยายพันธุ์ก็ได้พี่น้องเลยขยายพันธุ์โดยการเอาไปปลูกเอาไปเน็บเนี่ยนะครับภาษาไทยจะว่าไงละผมก็บอก <laughs> ภาษาบ้านผมเอาไปเน็บครับนี่เด้นี่พี่น้องเอ้ยมันติดขากางเกงผมยามผมกรีดยางมันก็เกิดติดตามสิผมปัดขาเกี่ยวปัดบอกเลยมันเกิดบอกนั่นเลยพี่น้องเอ้ยหญ้าอันนี้ก็ดีหญ้าฮียุ่ม <laughs> พี่ละเม็ดมันพี่น้องเอ้ยมันติดขากางเกงผมปัดออกยามผมไปกรีดยางมันก็เกิดเต็มพี่น้องเอ้ย มันมันมันเกิดมันมันมีอัน ดอกมันหมากมันครับพี่น้องเป็นคือกับหญ้าอย่างหญ้าที่หญ้าเจ้าสู้ติดขากางเกงนะครับนี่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 ครับพี่น้องเห็นบ่มันเป็นอันมันมีอันนี้อันนี้มันพร้อมที่จะหล่นเกิดได้เลยพี่น้องนี่ มันบ่ได้ติดขาไผนะมันหล่นลงไปใต้หากใต้เงามันเนี่ย มันสิขยายพันธุ์ได้จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยตอนแรกผมมันมีอยู่ต้นสองต้นผมไปพาไผมาผมไปพาสวนไผมาสวนที่มีหญ้าฮี๋ยุ่มนะครับพี่น้อง มันมาเต็มเลยบานในสวนผมบ่ได้ปลูกเด้อพี่น้อง งัวก็กินดีเด้อพี่น้อง <laughs> ยามมื้อเนี่ยผมปล่อยงัวเข้าไปมื้อนี้ก็ นี่ผมก็ปล่อยงัวเข้าไป งัวไปกินกินแล้วไปกินหมากแก่ตั้งมันก็ไปขยายพันธุ์ไปแล้วหญ้าฮี๋ยุ่มเนาะพี่น้องเนาะหญ้า เขาเรียกว่าหญ้ารีแพนั่นล่ะว่าเกิดหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผมเลยตัดเอาละพี่น้องในป่ายางผมก็ดี ที่พี่น้องเห็นโล่งๆบ่แม่นว่ามันบ่มีนะครับผมตัดครับผมตัดบางเดือนที่แล้วมันติดขากางเกงผมย่านงูนะครับกลางคืนมาผมย่านงูอยู่ใต้หญ้านี่นะผมเลยตัดออกพี่น้องให้มันแปลนกระทั่งมันโอ้มันหกแต่ได้พี่น้องตามทางผมย่างหลายหลายมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านตะแก้ว หลาย คันพี่น้องอยากได้ไปขยายพันธุ์โอ้ยเอาไว้ได้ครับพี่น้องเอ้ยมันเป็นยาเด้อพี่น้องเป็นยา หญ้ารีแพนี่เป็นยาเด้ครับ บ่แม่นว่าผมเว้าขึ้นมาลอยๆเนาะ เป็นการวิจัยวิจารณ์ออกมาแล้วนี่ผมตัดได้ครับนี่พี่น้องมันก็เกิดอีกล่ะ <laughs> ผมก็ตัดเพราะว่าบ่ให้มันนั่นติดขาผมกางเกงกางเกงผมไปซื้อดอก ผมก็บ่ได้ตัดให้มันตายแล้วพี่น้องเอ้ยตัดให้ผมบ่ ติดขากางเกงใหญ่ขึ้นมาผมก็เอาไปต้มมันใหญ่ขึ้นมาผมก็เอาไปต้ม กูมื้อผมก็ต้มได้พี่น้องเอ้ยต้ม ต้มต้มกินผมล่ะเอ้าตะแก้วรีแพ้บ่บ่ครับ มันเป็นยาระบายเลือดลมคันเฮาเอาต้มแต่ว่าคันเฮาเอาห่มควัน ห่มห่มห่มผู้หญิงห่มมันนั่นมันสิยุ่มนะครับพี่น้องรีแพ้ก็สู้จักกันเนาะรีแพ้ว่าหยังเนาะนี่ผมมาฮอดบ้านล่ะ ผมมาล้างนะพี่น้องล้าง การล้างนี่เขาก็ต้องล้างให้ ดีๆเด้พี่น้อง ส่งไปไปให้ ญาติทั้งพุ่นทั้งไกลอะแบบมันได้กินต้มขี้ดินทรายแล้วบ่ไหวเลยเนาะ <laughs> การต้มการล้างหวะล้างผมก็ล้างดีๆผมล้างบ่แม่นน้ำเดียวนี้เลยครับอันนี้คือผมล้างล้างเตรียมตัวสิว่า ให้ น้ำที่สองที่สามพุ่นเด้ มันจังพอเอาจนเฮาพอใจน่ะพี่น้องมองใด ตัวใดมันมีใบเหี่ยวใบแก่ใบ ขาดใบหยังมันก็เฮาเอาออกนะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เอาทรายออกก่อนนะเนาะ เอาบ่องที่มันออกหลายๆกันเอาเอาขี้ดินออกนะพี่น้องมองห้าง มองมองเฮามองมันบ่คักนะพี่น้องก็เอาถิมเนาะ สิรู้จักตัวเนาะ <laughs> คนเฮาเนาะ <laughs> เฒ่าสิตายแล้วเนาะต้องรู้จักแล้วเนาะ <laughs> พี่น้องอย่าถือสาตาแก้วเด้อแต่ตาแก้วเว้าม่วนซื่อๆเด้ตาแก้วก็เป็นคนใจดีอยู่เด้ <laughs> คนใจดีครับตาแก้วอันเห็นหน้าคิงเคร่งเครียดแล้วดิคนใจดีเด้ ตัวดำแต่ใจบ่ดำดอกครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มันกลับกันเด้หน้าตาคือโจร แต่ว่าจิตใจนี่พระเอกนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ผมเอามาล้างเป็นน้ำที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำที่สามเด้ครับพี่น้อง น้ำที่สามครับที่ผมเอามาล้างนี่ ล้างอีกล้างอันนี้ล้างเป็นน้ำที่สามเพราะว่ามันสิได้ผู้เพิ่นส่งไปเพิ่นผู้มันกินเพิ่นก็สิบ่ได้อันแหงเนาะครับพี่น้องแหงแหงนั่งบอกเลยนะมันสิบ่ได้หัดนะครับพี่น้องหัดขี้ดินบ่แม่น ต้มบัดได้สดถึกในดินทรายก็บ่คักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คันจังไดก็มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บืดอยู่ซั่นตะแก้วอยู่สวนยางตะแก้วบืดครับพี่น้องเอ้ยมาเอา <laughs> ตะแก้วบ่หวงดอก <laughs> ใส่มาเลยผู้อยู่ไกลๆนะครับ เอฟ ซี ผู้อยู่ไกลๆนะอยู่ใกล้บ้านนิคมนี่นะ <laughs> คันอยู่ไกลกะ คันอยากได้กะ ผมส่งไปให้ก็ได้พี่น้องทางไปรษณีย์ <laughs> คันบอกที่อยู่มาวะ <laughs> อันนี้มาเลยส่งที่อยู่ส่งอันนี้มาโลด <laughs> ตะแก้วสิส่งไปให้ คิด อันคิดแต่ค่าอันนั้นค่าส่งดอกพี่น้องค่าของผมบ่ให้ดอกโอ้ผมบ่เอาดอกเพิ่นเว้าผิดโอ้ตีลังกาอยู่เลยอีตานี่ <laughs> ผมมักเว้าตีลังกาเนาะพี่น้องก็เว้ารู้จักตัวเว้าตีลังกาเนาะ เท่านั้นละพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเด้อครับคลิปหน้าพอกันไปครับสวัสดีครับ